เอาละครับวันนี้เราก็อยู่ใน mod ของ Monika Full Week กันนะคะ เรื่อง Monika Full Week เนี่ยก็เป็น mod เก่าแล้วนะผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับเรากดเข้าไปเล่นเลยดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมขอไป option แป๊บหนึ่งนะครับไปปรับปรุงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะผมก็ไปปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้า story mode กันเลยนะครับ story mode นะครับพอเราเข้ามาเราก็กดโหมด hard ไปเลยวิชื่อโมริก้านะฮะ โอเค เราก็จะข้ามไปเลยนะ มา
เจคิดอีโว1 นาที 20โอ้โห อีโว1 นาที 20
เตอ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 
แล้วผมก็อาจจะดูไม่ครบด้วย
จะไม่ผ่าน ง่ายมาก ผ่านละ
จบไหนดีว่า
ตา ตัด โอ้รัวมาก มารัวเกินอะ ได้อยู่นะฮะ ตาหน้าตา เอ้ยดูหน้าไอคอน
นี่แหละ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 
ไปเลย
นี่แหละนี่แหละโอเคครับ ได้แล้ว ระบบแจ้งเตือน ผมโอเค ดีดีมากดีมากดีมาก
ว้า ทุกคนได้ข่าวยังโมริก้า HD อ่ะโอ้โห ผมไม่อยากจะพูดเลย เฮ้ยอะไรอะสไปมา โมริก้า HD ผมไม่อยากจะพูดเลย
โอเคครับในที่สุด
นั่นยังไง
ในปี
ปิ๊บอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ข้ามไปเถอะ อ๋อก็คือจะแย่งไมค์กันใช่ไหม
หยอกหยอกไม่มีหรอกของรางวัลขอโทษที
ได้อยู่นะฮะ ก็ถือว่าเขาทำดีเลยนะ ดีมาก โอเค ลูกศรก็เขาทำมากดง่ายมาก ตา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 
<laughs>
โอเค
โอ้ย
ได้อยู่นะฮะ
ก็
โอเค โอเค
ดำอ่ะนะ
แต่นะ แก
มาเข้าสู่รายการ
มาทำอะไร
วันนี้ครับผมจะมาดูครับ Time Warp Scan TikTok Compilation
What อู้ อะไรวะ
คือเขาเรียกเป็น challenge หนึ่งใน TikTok มั้งนะผมเห็นเนี่ยคนดูแบบเยอะมากเลย4 ล้านกว่าซึ่งผมไม่ดูได้ไง
เริ่มผิดละหรือไม่ใช่ละ
คือปกตินะผม
อะไรอะ โดนแฮกเหรอโอ้ what
ว่าจะกดวาร์ป
เอาดำ
นี่ผมเข้าไม่ได้นะคือประมาณแบบมันจะค่อยๆสแกนไปใช่ไหม
โอ้โหดำ
แล้วก็แบบขยับ
เอออะไรวะอู้ชิต
ค้างอยู่อะแล้วก็สแกน
ตัวหนูเนี่ย
ไปดูดีกว่าว่ามันจะโกง
สกิปปีบ ทำอะไรลงไปทำอะไรกับโกเฟน เรียกว่าเป็นเกตเล็กจัดนะฮะเกตเล็กโกรธจัด
ไม่ใช่
ไม่
ไม่
เดี๋ยวไม่
โอ้โหตัวใหญ่
ไม่ดู
โอ้กดผิด
ไม่เคย เล่นเลย
โอ้ลูกดอกมาเยอะน่ะ
โอเค
เยอะมากอู้หน้ามีผีด้วยเป็นหน้าผีเลยทุกคน
เออ
ไม่นะจะตายหรือเปล่า อย่าตายนะ ไม่น่าจะตายแล้ว
โอ้
โอเค
โห
ทำไมเพลงมันสั้นจังวะ
เนี่ยแม่ ไม่ได้เพลงที่ดีแม่ ไม่
อะไรอะ
ฮะ
เฮ้ยบอยแฟนกาแฟกลับมาแล้ว มีการชูนิ้วด้วย
อ๋อครับแม่ ยิ้ม แต่ว่า คุณเยาวาเรียก
อะไรเนี่ย
เราเคยชอบ
โอ้เหมือนเขาน่าจะกลับมาคืนดีกันนะ เอาแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ mod โมริก้านะครับ บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย